สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนอาหารและสุขภาพศึกษานะครับ และในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนหัวข้ออะไรนะครับ ไปรับชมรับฟังกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องความต้องการพลังงานและสารอาหารสำหรับบุคคลในวัยต่างๆกันนะครับ มีหัวข้ออะไรบ้างไปดูกันครับ ความต้องการพลังงานและสารอาหารสำหรับบุคคลในวัยต่างๆนะครับ คนเราทุกคนนะครับต้องการสารอาหารชนิดต่างๆเนี่ยที่เหมือนกันนะครับ แต่มีความต้องการสารอาหารเนี่ยในปริมาณที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งจะเป็นไปตามเพศตามวัยนะครับ และสภาพร่างกายนะครับ และก็กิจกรรมที่ทำนะครับ ความต้องการอาหารนะครับของคนเราเนี่ยขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะครับ ตั้งแต่เกิดเป็นทารกไปจนถึงวัยชราเลยนะครับ มาดูกันที่หญิงตั้งครรภ์นะครับ ตลอดการตั้งครรภ์เนี่ยหญิงตั้งครรภ์นะครับต้องการพลังงานเพิ่ม แปดหมื่น กิโลแคลอรี่เลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องการพลังงานเพิ่มในช่วง ยี่สิบ สัปดาห์นะครับหลังของเอ่อหลังการตั้งครรภ์นะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยแนะนำให้หญิงตั้งครรภ์นะครับเพิ่มการกินอาหารนะครับเอ่อเพื่อเพิ่มพลังงานนะครับวันละ หนึ่งถึงสามร้อย กิโลนะครับ ส่วนโภชนาการนะครับที่ควรได้รับเนี่ยคือเอ่ออาหารนะครับห้าหมู่นะครับ อาหารที่ให้พลังงานนะครับธาตุเหล็กโอเมก้าสามนะครับแคลเซียมนะครับ โดยเน้นกลุ่มผักผลไม้ที่มีกากและเส้นใยอาหารสูงนะครับ เพื่อการขับถ่ายที่ดีให้มากขึ้นนะครับ เพราะคนคนท้องเนี่ยจะมีอาการท้องผูกได้ง่ายนะครับ แล้วก็ลดอาหารที่มีรสหวานจัดนะครับ ต่อมานะครับมาดูหญิงให้นมบุตรนะครับ ในการผลิตน้ำนมเนี่ยร่างกายต้องใช้พลังงานประมาณ ยี่สิบ กิโลแคลอรี่เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ผลิตน้ำนมเนี่ยสามสิบ มิลลิลิตรนะครับ ดังนั้นร่างกายเนี่ยจึงต้องการพลังงานเพิ่มขึ้นอย่างน้อยวันละ ห้าร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ เพื่อสร้างน้ำนมอย่างเพียงพอนะครับ คือเฉลี่ยเนี่ยคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรต่อวันนะครับส่วนโภชนาการหญิงให้นมบุตรนะครับ ส่วนโภชนาการนะครับที่ควรได้รับนะครับ ควรกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ ได้แก่ กลุ่มข้าวนะครับ แป้งวันละ สิบถึงสิบสอง ทัพพีนะครับ กลุ่มผักนะครับวันละ หก ทัพพี กลุ่มผลไม้นะครับวันละ หก ส่วน กลุ่มเนื้อสัตว์เนี่ย สิบสองถึงสิบสี่ ช้อนกินนะครับ ช้อนกินข้าวนะครับ และกลุ่มนมนะครับวันละ สองถึงสาม แก้วนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับมาดูกันที่ทารกนะครับ เด็กทารกนะครับต้องการพลังงานวันละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ต่อกิโลกรัมน้ำหนักตัวนั่นเองนะครับ เด็กทารกเนี่ยจะเป็นช่วงที่กินมากนะครับ ในช่วง หก เดือนแรกเนี่ยหลังๆจากนั้นนะครับจะค่อยๆลดลงนะครับ เหลือประมาณวันละ หนึ่งร้อยสิบ กิโลแคลอรี่ต่อกิโลกรัมน้ำหนักตัวนะครับ ความต้องการพลังงานของเด็กเนี่ยทารกเนี่ยที่ลดลงนะครับ จะสังเกตได้จากการที่เด็กเนี่ย กินนมนะครับ และอาหารน้อยลงนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เด็กวัยก่อนเรียน อาหารที่เด็กวัยก่อนเรียนนะครับ ควรได้รับนะครับในแต่ละวันเนี่ยก็คือ หมวดข้าว ขนมปัง ก๋วยเตี๋ยวนะครับ และแป้งเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญนะครับ ซึ่งร่างกายเนี่ยควรได้รับวันละ หกทัพพีนะครับ เด็กก่อนวัยเรียนเนี่ยเอ่อเริ่มอยากกินอาหารของผู้ใหญ่นะครับ ชอบข้าวสวยนิ่มๆนะครับ มากกว่าข้าวต้มเอ่ออาจจะมีแกงจืดเอ่อเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะช่วยให้เด็กเนี่ยกลืนง่ายขึ้นนะครับ ส่วนโภชนาการเด็กวัยก่อนเรียนนะครับ ที่ควรได้รับนะครับ เด็กมักจะชอบผักที่มีเอ่อสีสันนะครับ ดึงดูดสายตานะครับ อย่างเช่น แครอท เมล็ดถั่วลันเตานะครับ เด็กเนี่ยเอ่อควรดื่มนมเป็นประจำวันละ สองถึงสาม แก้วนะครับ ควรเลือกนมเอ่อนมที่เป็นชนิดจืดนะครับ ต่อมาเรามาดูเด็กวัยเรียนกันนะครับ เอ่อวัยนี้นะครับจะอยู่ในช่วงอายุ หกถึงสิบสอง ปีนะครับ จะควรให้ความสำคัญกับอาหารเช้าเป็นอย่างมากนะครับเอ่อควรรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่นะครับ ในวัยนี้เนี่ยมักจะเลือกอาหารที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับ ที่มีขายอยู่ทั้งเอ่อในและนอกโรงเรียนเลยนะครับ เอ่อควรมีการให้ความรู้ทางโภชนาการและปลูกฝังพฤติกรรมทางเอ่อการบริโภคนะครับ ในเอ่ออาหารที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ ส่วนโภชนาการเด็กวัยเรียนนะครับ ก็คือควรให้เด็กเนี่ยได้บริโภคนมและผลิตภัณฑ์จากนมนะครับ เอ่อเพื่อให้ได้รับโปรตีนและแคลเซียมเป็นอย่างมากนะครับ เพื่อนำไปใช้ในการเจริญเติบโตนะครับของร่างกาย เพื่อที่จะเราเนี่ยจะได้เอ่อเสริมสร้างกระดูกและฟันนะครับ